สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็มาเดินตลาดนัดอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาเดินตลาดนัดอีกแล้ว มีของเยอะแยะนะพี่น้องนะ มาเลาะดูก่อนนะพี่น้อง ของตลาดนัดนะพี่น้อง เลาะดูว่าสิมาซื้ออีหยังเนาะ ตลาดก็ดี เลาะไปก่อนพี่น้อง นี่แหละ นี่มาถึงแล้วพี่น้อง จะมาซื้อเนื้อนะพี่น้อง เนื้องัวสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ซื้อเอาจักครึ่งโลพี่น้อง ซื้อเอาไปทำเนื้อแดดเดียวพี่น้อง ตากแดด ทำเนื้อแดดเดียวพี่น้อง กินกับส้มตำแซ่บๆ นะพี่น้องนะ ทำเนื้อแดดเดียวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง พี่น้องอยากซื้อเนื้อมาเด้อ เนื้อใหม่ๆ สดๆ งามๆ เลยนี่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า